สวัสดีครับ มื้อนี้มีบักมี่ครับ ลุงข้างบ้านเอามาให้ครับ ลาวลืมเบิ่งครับ หน่วยบักอย่างใหญ่เลย มันเน่า มันก็เน่าครึ่งหนึ่งครับผม แต่ว่าฝั่งนี้กินได้ครับเพื่อน นี่ครับ พูใหญ่มากเลยครับผม ครับเพื่อน นี่ครับ เม็ดใหญ่มากเลย เพิ่นสิเอามาให้ทุกปีครับเพื่อน นี่ครับ นี่ครับ กินกับทุเรียนครับ นะครับ หวานมาก เบิ่งนะครับ พันธุ์อิหยังบ่รู้ครับ เดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ครับ เบิ่งนะเพื่อน โอ้ยครับ สะออนหลาย นี่ครับ เบิ่งแย่มัน นี่ครับ หวานมาก สุดยอดเลย นี่ครับ เบิ่งนะครับเพื่อนๆ โอ้โห มันเน่า มันเน่าฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ ตะบานนี้ครับ ผมสิพาให้เบิ่ง โอ้ย ยังกันเลย เห็นไหมครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้ครับ พูยังไงเลย ในมันเอาไปต้มครับ มาครับเพื่อน แต่ละเม็ด พูใหญ่มากเลยครับ โอ้ มาเลยครับ โอ้ ยังไงเลยครับ มาเพื่อน หวาน นี่นะครับ แช่เย็นไว้ครับ กิน ครับเพื่อน พูใหญ่มากเลย ครับ นี่นะครับ โอ้ ครับ สะออนครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ กับเพื่อนบ้านครับ มาแบ่งปันให้ครับ กินซุปีครับ ขนุนครับ ก็ขอบคุณการติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับผม ครับ คลิปนี้จะไว้ที่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ